ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมฮะว่าถ้าเกิดเราสร้าง Iron Golem Farm หนึ่งที่แล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะไปสร้างอีกสักที่เนี่ย มันสามารถสร้างได้ไหมนะฮะ แล้ว Iron Golem เนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่า โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมเคยสงสัยกันไหมฮะว่าถ้าเกิดเราสร้าง Iron Golem Farm หนึ่งที่แล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะไปสร้างอีกสักที่เนี่ย มันสามารถสร้างได้ไหมนะฮะ แล้ว Iron Golem เนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะฮะ ก็ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของ Iron Golem Farm นะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะมาทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก่อนนะฮะ ก็เนื่องจากว่า Minecraft PE เนี่ยมันไม่เหมือนในคอมใช่ไหมฮะ ในคอมในเวอร์ชันของ Java เนี่ยมันยังมีพื้นที่ที่มันเรียกว่า spawn chunk ใช่ไหมซึ่งใน Minecraft PE นะมันไม่มีเหมือนในคอมนะสำหรับในคอมนะเราอยากจะสร้างกี่ที่กี่ที่ก็สร้างๆไปเถอะนะ ขอแค่ให้มันอยู่ในพื้นที่ของ spawn chunk ใช่ไหมแต่สำหรับใน Minecraft ของเวอร์ชันของ PE เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะฮะ ก็ถ้าเราอยากให้ Iron Golem มันเกิดเนี่ยต้องทำไงฮะก็แค่แบบยืน เอ เอฟ เค ใช่ไหมฮะเพื่อแบบให้ Iron Golem เนี่ยมันเกิด แต่แบบในเวอร์ชันของ พี ซี ฮะต่อให้เราแบบไป ดี เอ็น ไป Nether กลับมาที่ฟาร์มเหล็กอีกทีก็แบบเหล็กเต็มกล่องแล้วมีแบบมีเหล็กให้ใช้ใช่ไหมฮะเนี่ยแหละฮะนี่คือข้อได้เปรียบของ Minecraft ในเวอร์ชันของ พี ซี นะฮะซึ่งถามว่าผมมีวิธีแก้ไหมใช่ฮะคำตอบคือไม่อยู่แล้วฮะผมไม่สามารถทำให้ใน Minecraft PE เนี่ยมันมี spawn chunk ขึ้นมาได้นะ แต่ก็นะผมก็นะมีวิธีที่จะทำให้เนี่ย Iron Golem Farm ของเราเนี่ยนะฮะมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด หรือก็คือฮะให้เราได้ผลประโยชน์นะจาก Iron Golem Farm ของเราเนี่ยมากที่สุด สิ่งที่จะทำให้ Iron Golem Farm ของผมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือ Iron Golem Farm สอง เท่านั่นเองนะฮะก็คือเราจะสามารถสร้างนะ Iron Golem Farm เนี่ยนะสองที่ได้นะฮะก็เมื่อใน Minecraft บนมือถือมันไม่มีพื้นที่ที่เรียกว่า spawn chunk เวลาเราจะทำให้ Iron Golem เนี่ยมันเกิดเราก็ต้องทำไงฮะก็ต้อง เอ เอฟ เค กันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะปัจจัยหลักๆที่ทำให้เราสามารถสร้าง Iron Golem Farm มากกว่าหนึ่งที่เราได้ผลผลิตจริงๆนะฮะหนึ่งนะฮะก็คือเลือกจุดที่จะสร้างนะฮะสองนะฮะก็คือเลือกจุดที่เราจะ เอ เอฟ เค นะฮะ โอเคครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับเลือกจุดที่จะสร้างละกันนะอย่างสมมติว่าเราสร้าง Iron Golem Farm เนี่ยตรงนี้นะฮะผมจะยกตัวอย่างนะตรงนี้แล้ว Iron Golem Farm ที่สองนะห่างมาสักโอเคยี่สิบประมาณนี้ก็ได้นะฮะสร้างตรงนี้นะฮะ นี่แหละฮะนี่คือเลือกจุดที่จะสร้างนะเหตุผลเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันใกล้กันดีหรอไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมาก่อนนะหรือว่าคำนวณมาก่อนนะมันจะทำให้เรานะเสียเวลาเปล่าๆนะฮะสองนะเลือกจุดที่เราจะ เอ เอฟ เค ฮะอย่างสมมุติว่าเราสร้าง Iron Golem Farm ตรงนี้อะสองนะฮะอยู่ตรงนั้นแล้วเรา เอ เอฟ เค ตรงนั้นเหตุผลเพราะว่า มันใกล้ดีแค่นี้เหรอฮะ <laughs> นี่ฮะนี่ทำคือให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะมาเจาะลึกในเรื่องของที่พวกเราเรียกกันติดปากประจำเนี่ยฮะว่า เอ เอฟ เค แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะรู้แล้วแหละนะฮะว่า เอ เอฟ เค เนี่ยมันคืออะไร เอ เอฟ เค ก็คือการที่เรายืนอยู่เฉยๆนะฮะ แล้ว เราทำให้บริเวณพื้นที่รอบตัวเราเนี่ยมันโหลดใช่ไหมอย่างสมมุติว่าเราปลูกข้าวตรงนี้ไว้อะนะฮะ แล้วก็แบบเรา เอ เอฟ เค ตรงนี้ก็ได้อะแบบให้แบบข้าวมันโตอะไรประมาณนี้ หรือแบบ sugar cane โตอะไรอย่างเงี้ยที่เราปลูกกันใช่ไหมฮะ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะสำหรับใน Minecraft บนมือถือเนี่ย การที่เราจะ เอ เอฟ เค แล้วทำให้พื้นที่โหลดมันไปกี่บล็อกไปกี่บล็อกอะไรประมาณนี้นะ มันขึ้นอยู่กับการที่เรา setting ด้วยตัวเราเองนะฮะ โอเคฮะ หลายคนอาจจะสงสัยแล้ว แล้วไอ้แบบฟังก์ชันตรงนั้นนะที่ที่แบบเรา setting ว่าให้แบบที่เรา เอ เอฟ เค เนี่ยมันไปไกลได้กี่บล็อกกี่บล็อกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ โอเคฮะ เวลาสร้าง map นะ หลายคนอาจจะมองข้ามในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ไปนะ ซึ่งตรงนี้นะจะมีชื่อว่า simulation distance นะฮะ ก็สังเกตดูว่ามันจะสามารถปรับได้ถึง แปด chunk นะ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องของคนอื่นมันปรับได้มากกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ของผมมันปรับได้เอ่อสี่ chunk นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลองไม่ได้ไปลองเครื่องอื่นเหมือนกันนะฮะ ก็โอเคฮะ สำหรับฟังก์ชันตรงนี้นะฮะมันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันดูฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็นสี่ chunk ดูแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันฮะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองมาสังเกตตรงนี้กันก่อนฮะ ก็อันนี้ผมสังเกตดูว่าผมจะแบ่งตรงนี้ไว้นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรฮะ ซึ่งผมอยากให้ผู้ชมลองมองเปรียบเทียบกับไอ้ด้านล่างทางขวามือของผมนะที่เขียนว่า chunk นะฮะ ซึ่งแอดออนตัวนี้นะฮะมันจะสามารถเอ่อมองเห็นนะฮะว่าเรานะฮะอยู่ chunk ไหน chunk ไหนนะฮะ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าผมปรับเอ่อเป็นอัตราส่วนภาพเป็น สิบหกต่อเก้า นะท่านผู้ชมอาจจะเห็นแค่แบบขอบๆเนาะนะแต่ว่ามันก็น่าจะดูได้เหมือนกันแหละ ตรงสังเกตดูตรง chunk ฮะ ตรงนี้นี่คือ chunk สังเกตดูว่ามันจะเป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมบริเวณรอบนี้ผมเดินนะจะเป็นศูนย์หมดเลย เพราะนี่คือหนึ่ง chunk นะฮะ แต่ถ้าผมเดินข้ามไปอีกสักบล็อกหนึ่งฮะสังเกตดูมันเอ่อแกน Z นะฮะมันจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะนั่นก็คือเรามาอีก chunk หนึ่งแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผมตรงนี้โอเค ตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง chunk นะ แต่ถ้าผมอันนี้ถ้าผมเดินไปอีกบล็อกหนึ่งก็คือ สังเกตดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสองนะ ก็คือเรามาอีก chunk หนึ่งแล้วนะฮะโอเคนะฮะจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าผมเดินไปอีก chunk ก็จะเป็นสามนะฮะก็คือจะข้ามไปอีก chunk อีก chunk มันก็จะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ผมแบ่งไว้สังเกตดูว่าผมจะแบ่งไปทั้งหมด ตรงนั้นเออตรงนั้นคือ chunk ศูนย์ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็คืออีกหนึ่ง chunk แล้วในส่วนของนี้ก็จะเป็นอีก chunk หนึ่งก็คือ chunk ที่สองนะผมจะเขียนบอกไว้นะจะได้ดูง่ายๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็สามนะฮะผมจะทำทั้งหมด เอ่อ ไปสักแปด chunk นะ chunk ที่ แปด จะอยู่ตรงนั้นนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ simulation distance ไว้อยู่ที่เอ่อสี่ chunk ใช่ไหมฮะก็คือแบบปรับต่ำสุดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการนะฮะปลูกข้าวนะฮะแต่ละ chunk แต่ละ chunk ไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตนะของ ต้นข้าวนะฮะที่เราปลูกไว้นะฮะ โอเคฮะตอนนี้ผมทำการนะปรับเอ่อ random tick speed นะฮะปรับเป็นศูนย์นะซึ่งสังเกตดูว่าข้าวจะไม่โตนะฮะซึ่งถ้าเกิดเอ่อสำหรับ random tick speed ก็คือยิ่งเราปรับยิ่งค่าตัวเลขมากเท่าไหร่นะข้าวพวกเอ่อพวกพืชอะไรเงี้ยอย่างต้นไม้หรือแบบ sugar cane ข้าวอะไรพวกนี้มันก็จะเอ่อเติบโตขึ้นตามตัวเลขที่ผมปรับนะซึ่งตอนนี้ผมปรับศูนย์สังเกตดูว่ามันจะไม่สามารถเติบโตได้นะเดี๋ยวผมนะฮะจะลองเมื่อกี้เราตั้งค่า simulation distance เป็นสี่ใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราผมจะลองปรับ random tick speed เอ่อสูงขึ้นนะซึ่งจะเร่งเวลาการเติบโตของข้าวแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีฮะโอเคฮะซึ่งตอนนี้นะผมปรับเอ่อ random tick speed ปรับเป็นหนึ่งร้อยนะก็สังเกตดูนะว่าข้าวมันก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะฮะ เมื่อกี้เราปรับ simulation distance ทั้งหมดเอ่อสี่ chunk ใช่ไหมฮะซึ่งเดี๋ยวเราลองสังเกตดูฮะ อันนี้เป็น chunk ที่สามนะ โอเคฮะอันนี้คือนับก็คือ chunk ที่หนึ่งนะฮะ ศูนย์นี่ก็คือเราปลูกไว้แล้วก็นับหนึ่งนะฮะ ซึ่งสังเกตดูนะฮะว่า chunk ที่สามนะข้าวเติบโตปกติฮะแต่ chunk ที่สี่นะฮะ ข้าวไม่โตนะฮะท่านผู้ชม อ่านะซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นถึงความแตกต่างแล้วใช่ไหมก็คือหลายคนก็อาจจะคิดว่าตอนนี้คือแบบโอเคฮะเราสามารถ เอ เอฟ เค ไปไกลได้ทั้งหมดสี่ chunk นะฮะก็ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับการที่เราตั้งค่าหรือ setting มาตั้งแต่ตอนเราสร้าง map นะฮะซึ่งโอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองเอ่อ ไปปรับ simulation distance เพิ่มดูนะและสังเกตดูว่า chunk ที่สี่ขึ้นไปนะจะเป็นยังไงนะฮะโอเคฮะตอนนี้ผมได้ทำการนะฮะปรับตั้งค่าเป็น simulation distance อยู่ที่หกนะฮะซึ่งตอนนี้เอ่อ random tick speed ของผมอยู่ที่ศูนย์ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำการนะฮะตั้งค่าเอ่อ random tick speed ดูนะโอเคฮะผมจะปรับเป็นอยู่ที่หนึ่งร้อยนะปกตินะฮะโอเคอ่ะหนึ่งร้อยพอนะเดี๋ยวแหลก <laughs> นะฮะ อ่าตอนนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองสังเกตดูนะฮะสำหรับ chunk ที่สี่ถึง chunk ที่ห้านะสังเกตดูไหมฮะว่าข้าวตอนนี้เริ่มโตแล้วนะฮะอันนี้ chunk ที่สี่ใช่ไหมฮะอันนี้ chunk ที่ห้าอันนี้ chunk ที่หกซึ่งผมปรับ simulation distance อยู่ที่หกนะฮะแน่นอนฮะว่าข้าวนะมันสามารถโตไปได้ถึง chunk ที่หกจากจุดที่เรายืนนะฮะนับศูนย์นะฮะเนี่ยฮะสังเกตดูว่าข้าวเจริญเติบโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ chunk ที่หกนะฮะ โอเคฮะซึ่งผมต้องขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าไอ้ simulation distance นะมันไม่สามารถใช้กับพวก entity ได้นะ entity หรือก็คือพวกแบบวัวพวกอะไรแบบนี้นะต่อให้แบบเราปรับเป็นแบบสิบ chunk อย่างเงี้ยนะฮะไอ้พวก Iron Golem นะฮะมันก็ไม่เกิดอยู่ดีฮะซึ่งผมคำนวณแล้วนะฮะ Iron Golem มันจะเกิดก็ต่อเมื่อเราอยู่ใกล้มันประมาณ เอ่อสามถึงสี่ chunk นะฮะประมาณนี้โอเคฮะตอนนี้ Iron Golem มันอยู่ปกติใช่ไหมแต่พอผมขยับไปอีก chunk หนึ่งนะก็คือตรงนี้นะฮะสังเกตดูนะฮะว่า Iron Golem มันหายไปเลย <laughs> ใช่ฮะ Iron Golem มันหายไปเลยมันแบบมันมองไม่เห็นไม่พอคือแบบ Iron Golem มันไม่เกิดด้วยนะก็คือไอ้ chunk ที่อยู่ณจุดตรงนั้นก็คือมันจะไม่ทำงานนะฮะซึ่งมันห่างจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่ง สอง สามอันน่าจะอยู่ราวๆประมาณ chunk ที่สามถึงสี่นะผมไม่แน่ใจนะน่าจะตีคำนวณไปก็คือประมาณสามนะ ซึ่งถ้ารวมกับตรงนี้ก็จะเป็นสี่ใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะ แต่พอเราขยับไปสักประมาณอยู่ประมาณ chunk นี้ฮะ เนี่ยฮะ พอผมอยู่ประมาณ chunk ห่างจากมันประมาณสาม chunk นะ ปรากฏว่า Iron Golem มันเกิดนะฮะ มันแบบฟาร์ม Iron Golem คือแบบมันทำงานปกติเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะสามารถเห็นมันด้วยนะฮะ ก็ราวๆประมาณสาม chunk นะฮะ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับทฤษฎีที่ว่าไอ้พวกแบบซอมบี้อะไรพวกนี้มันก็จะเกิดห่างจากเราประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง บล็อกนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะฮะ โอเคฮะ ซึ่งตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันห่างจากเราประมาณสาม chunk ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลองนะฮะก๊อปเอ่อ Iron Golem Farm นะฮะ ไปอีกประมาณ สามถึงสี่ chunk ในฝั่งด้านโน้น แล้วเรามาดูฮะว่าแบบเอ่อฟาร์ม Iron Golem Iron Golem เนี่ยมันจะเกิดปกติหรือเปล่าฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ทราบแล้วใช่ไหมฮะว่าเออเราต้องห่างจาก สมมุติตรงนี้เป็นจุด เอ เอฟ เค ของเรานะฮะ มันจะห่างจากเราประมาณสาม chunk นะฮะ Iron Golem มันถึงจะเกิดนะฮะ ก็หลังจากนั้นผมก็จะได้ทำการนะฮะก๊อป Iron Golem Farm นะฮะ ตรงนี้ก็ไปอยู่อีกฝั่งด้านหนึ่งนะฮะ ก็จะสังเกตว่าเห็นไหมฮะท่านผู้ชม Iron Golem มันทำงานนะ มันเกิดสองที่เลยนะฮะ ฝั่งด้านนี้มันก็เกิดนะฮะ ด้านโน้นมันก็เกิดนะฮะ ก็ตรงนี้ผมก็ห่างประมาณสาม chunk เหมือนเดิมนะฮะ หนึ่ง สอง สาม นะฮะ ก็ราวๆประมาณสาม chunk นะฮะ ก็ปรากฏว่า Iron Golem นะฮะมันเกิดนะฮะ ด้านนี้เกิดไหม ด้านนี้มันก็เกิดนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอมันเกิด <laughs> มันก็จะห่างจากตรงนี้ก็โอเค ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ ถ้ารวมๆด้านโน้นก็อีกหน่อยก็จะเป็นเจ็ดนะฮะ ซึ่งเจ็ดคูณสิบหก ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสอง นะ ซึ่งมันจะตรงกับทฤษฎีที่ว่าถ้า เอ็น พี ซี นะมันห่างจากเตียงของตัวเองประมาณหนึ่งร้อยบล็อก มันก็จะลืมเตียงของมันเอง ก็เหมือนกับมันลืมหมู่บ้านลืมที่อยู่ของมันนะ ก็จะตรงกับทฤษฎีนี้ด้วยนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ make sense พอดีนะฮะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็จะเห็นได้ว่า Iron Golem นะฝั่งด้านนี้มันก็เกิดนะฮะ ทางด้านโน้นมันก็เกิด <laughs> นะฮะ ก็สรุปว่าเราสามารถสร้าง Iron Golem Farm นะฮะมากกว่าหนึ่งที่ได้นะฮะ ก็โอเคฮะ ก็จบประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือนะ สมมุติเรา เอ เอฟ เค เราต้องหาจุดที่มันเป็น chunk จริงๆก่อนนะ อย่างตรงนี้นะ มันอยู่ใจกลางของ chunk พอดีนะฮะ ก็ด้านโน้นก็ห่างประมาณสาม chunk ด้านนี้ก็ประมาณสาม chunk นะ โอเคฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดมันก็จะไปตรงกับไอ้ปัจจัยหลักสองข้อนะที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็คือเลือกจุดที่จะสร้างกับเลือกจุดที่เราจะ เอ เอฟ เค ใช่ไหมฮะ อย่างสมมุติผมสมมุติสถานการณ์นะที่ว่าเราเออสมมุติเราสร้าง Iron Golem Farm อยู่ณจุดด้านโน้นนะ แต่เรามา เอ เอฟ เค ตรงนี้ฮะ แน่นอนฮะ Iron Golem Farm ทางฝั่งด้านโน้นยังไงมันก็ไม่ทำงาน Iron Golem ยังไงมันก็ไม่เกิดนะ เพราะเรานะ เอ เอฟ เค กันผิดจุดนะ เพราะฉะนั้นนะ ก่อนที่เราจะ เอ เอฟ เค ตรงไหนเราต้องคำนวณก่อนให้ดีนะฮะว่าเออมัน chunk ไหน chunk ไหนนะฮะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะฮะจะได้สาระจากคลิปนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบนะฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณที่ตามชมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย